สุดท้าย <laughs> เป็นยังไง บ่ผ่าน ไอ้ตีอันนั้นบ่ผ่าน ได้เรียนริ้วมาที่นี่ <laughs> เอาแต่งเอาแต่งเอา <laughs> พวกนี้มันมีอุปกรณ์เพิ่นหลายเด้ <laughs> เป็นตลับบ่เป็นตลับดินสอเว้ย จะได้เล่นริ้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่เบิ่งจากไม้ค้ำติล่ะ <laughs> นี่เขาเอิ้นไม้หยังเกาะ ไม้ค้ำมันนี่บ่ ไม้รองเบ็ด เออนี่ครับ <laughs> ไม้ไผ่ มาตรฐาน <laughs> มาตรฐานคือเก่า ได้ปลาคอตัวเดียวก็บ่ได้เลย
อากาศมันเย็นพี่น้องอากาศมันเย็น
แต่งทุนได้ไหมได้บ่ดิ เอาจังซั่นมันก็อยู่บ่เสีย
อยู่ เดี๋ยว ไปทวงกันพี่น้องเลย
นี่ครับ
เอ้ามันจะเล็บไปใส่ปะ
อยู่กับเสียแกนคือเก่ามื้อนี้นั่นเด้นั่นน่ะ
ไปทวงช่างตะกั่วกันพี่น้อง
สั่งตะกั่ว <laughs> เอ้ยขี้กระเดียนเฮีย เฮีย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  เอ้ยบ่เคยจับขี้กระเดียนจักเทื่ออุ้ย ยี่ขยะแขยงทุย <laughs> เบิ่งเรามาทวง วิธีการทวงสอนหน่อยติ สอนวิธีการทวงหน่อยติว่าถ้าพี่น้องเรา อยากเล่นหลิวจังซี่ มีทุนจังซี่
ผมก็หัดใหม่นะครับเนาะเบิ่งจาก YouTube คือกันล่ะ
เราต้องทวงแนวใด อ๋อคือเลื่อนตัวนี้ลงซื่อๆแม่นบ่
บ่ตอนนี้เราต้องเลี่ยมตะกั่วพี่น้องครับ
อ๋อ
เอาที่ตั้งระยะ อันผมที่ตั้งซ้ำขอสีส้มนะครับเด้อ
ขอสีส้มอ๋อ
ครับผมสิเป็นบาลานแตะนะครับ
บาลานแตะ ครับ ตัวนี้คือตัดตะกั่วออก
แม่นเล่มตะกั่ว
เล็มตะกั่วออก
ออกไปได้ตัวนี้
โอเคทดสอบ จังสีหมายความ
จังซี่บ่ได้ครับ
จมแม่นบ่ครับ
จมครับ
คือต้องเล็มตะกั่วออกให้มันลอย
แม่นครับ
อ๋อหลุดมือ <laughs> มือสั่นบ่ถึงบ่นี่
บ่ได้เปียกประจัก
บ่สงสัย อ๋อประมาณนี้
ครับค่อยๆเล่มไปก่อน
บีบ คอยเล็ม
มือใหม่ครับมือใหม่หาเห็ด
มือใหม่หัดเฮ็ดว่าซั่นเสียแกนเพิ่งซื้อมาเมื่อวานบ่แม่นบ่หลิวตัวนี้ ลอยบ่
แบบนี้ถ้าลงกระซ่านี่เล่นไม่ตายเลยครับ
อ๋อลงซาๆเล่นไม่ตายเลยแล้วว่ะ ตัวนี้คือเล่มใหม่แม่นบ่
เล่มใหม่เล่มใหม่
เอา ทดสอบ ปึ้ง จม
ยังครับยังครับพี่น้องครับ
ยังอยู่
เล่มไปก่อน
โอเค ขี่ออกมาเขาก็ตัดออก ต้องผ่านการทวงครับตัวนี้ ว่าจะแนมบ่ฮู้เรื่อง หลายโพดบ่บาดนี้โอ้ยัง ขอได้
มาเด้
ขอแดงจะได้แล้วแม่นบ่นี่
แป้งครับพี่น้อง
ใกล้สิได้แล้ว
เอานิดนึง
เอาอีกนิดนึง อ้าว ตั้งแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ยังบ่ได้แม่นบ่
ยังครับยัง
เอาฮอดคอได้ก่อนบังหั่นนี่
นี่ครับผมสิเอาหอดก่อนนี้ครับ
ใส่ ให้พี่น้องอันผู้รับส้มเขาเบิ่งนำแหน่ลงมาอีกก็ได้ครับ กล่องบ่โฟกัสครับผม ลงมาอีกลงมาอีก
ก็สีส้ม
เข้าใจกล่องคนจนคอสีส้มนี่
แน่นครับพี่น้อง
อ๋อเมื่อกี้มันอยู่ขอแดงแม่นบ่
แน่น
ขอแดงด้านบนเนาะ มันสิเฮ็ดให้มาฮอดขอสีส้ม ตัวนี้เราสิใส่ม่นใส่กลหยัง <laughs> โอ้ย ตัดออกแล้วไปทดสอบ นี่ครับทุนครับ ตั้งแล้ว ขอได้ยังบ่ฮอด
ยังมาหอดครับพี่น้อง
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
นิด
ตัดออกอีกเฮ็ดให้มันเล่นง่ายแม่นบ่ครับ
แม่นครับเวลาจังหวะปลากินเงียหลอน
เนี่ยร้อน มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆได้พี่น้อง ข้างๆเลยเนาะ
ปลาอะไรเนี่ย ตัว
มันคือบ่ตั้งล่ะครับ น้ำตื้นบ่
ออกหลายฝุดดิ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว พอดีบ่
ยังครับนิดนึง
อีกนิดนึง
เล่มไป
เล่มไปเรื่อยๆครับใจฮ้อนบ่ได้ครับตัวนี้ ต้องใจเย็นๆ พูดนะ
มันสิริมันหลามแตะ
บ่แม่นเฮ็ดคลิปสอน บ่แม่นเด้ตัวนี้หัดเล่นบ้านๆครับ
ฮัดเรียนมันมา
บ้านๆครับวัยรุ่นหมู่10เสียแกนว่า นี่ล่ะครับวัยรุ่นหมู่10ตั้งไป
นี่มันดมนะครับเนาะนิดเดียว
อ๋ออีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
รอบเดียวได้ครับ
เอาลอยนี้ <laughs> ลมแห้ง เออ ขอทาเว้ยข่อยก็ยังโมโหได้นี่ ให้พี่น้องเราเบิ่งนะ คือหรอวะ แก้วครับ ตั้งทุนนี่ก็หานาที6 นาทีอะเด้ แก้วเลยบ่นี่ไหม แก้วเลยบ่นี่
นาทีได้ครับเอาซ้ำนี่ก็ได้ครับ
ใส่เดี๋ยว ทุนอยู่ใส่วะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดเอาโอเค
โอเค
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เสียแกนการันตีว่าซั่น <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็จังมาทวงระดับน้ำมัน
ครับ ฮะมีทวงระดับน้ำพร้อม
ไม่งั้นต้องกลัวต้องทวงระดับน้ำดิ
มีออก
ระดับน้ำนี่เขาเอา ใส่จริงก็ได้ครับเพราะว่ามันเขาไปเรียนน้ำบ่อ
ใส่หยังเกาะ
อ้าว พี่น้องเอ้ยใส่เดือนหาย
พี่มันปิวตกอยู่พี่
นี่ดิทำไมเนี่ย
หมดจอไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเว้ย ตัวนี้นะครับมีการทวงระดับน้ำครับผม ทวงระดับน้ำคือการเอาเหยื่อใส่ครับใส่เหยื่อแม่นบ่เสีย
แน่นครับ
เวลาเราใส่เหยื่อแล้วมันสิหนักกว่าเก่าแม่นบ่
แน่นครับ
อ๋อตัวนี้เอาตามจริงเลยเนาะ คือเราต้องตัดตะกั่วออกอีกแม่นบ่
บ่อันนี้คือเฮาบ่ได้ตัดครับก็เฮาเลื่อนที่ทุน
เดือนใต้ทุน
แน่นครับ
อ๋อ
เลื่อนทุนหาน้ำบางจุดที่เฮาตีตกนะครับนะ
อ๋อ เดือนทุนเฉยๆ
แน่นครับ
อ๋อ
หาระดับ น้ำจุดที่เราจะตก
มันบ่ทันไปฮอดไสมันคือของงาใหม่บัดนี้ ปลามันบ่ได้อยู่เทิงกกใหม่เด้ นี่ครับ หลิวเพิ่นว่า ฟึบทุนตั้งไป ตั้งแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้แม่นบ่ครับ
นี่ครับ
เราต้องเลื่อนทุน
แน่นครับ
นี่ครับมันสิมีเดี๋ยวเด้อให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งนำแหน่
ไล่สต็อปเปอร์ครับ
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
ไล่สต็อปเปอร์
ไล่ตอปเปอร์ มีสองหน่วยบ่
นี่ครับอันนี้ผมใส่มา2หน่วยปกติผมใส่3นะครับเพื่อกันลื่นเวลาวัด
อ๋อ อ๋อ
กันทุนลื่น ขอแดง
คอแดง กระปอมอยู่บ่
พยายามถอยลงของเก่าเลยครับ เพราะว่าถ้าผิดหม่องนั่นเดี๋ยวจะตื่นลึก
พยายามแบบถอยลงมองจุดเก่าครับพี่น้อง
แม่จุดนี้ตก
จุดที่ตกครับ คันไปตกจุดใหม่เราก็ค่อยว่ากันค่อยไปเลื่อนทุนอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง
นี่คือเลือกมันนี่
เลิกแม่นบ่ เอาไหม <laughs> คันมันได้นี่คือว่างเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ได้คือเขาว่างใส่ไม้ไผ่นี่เลย จริงๆเขาบ่ได้ใส่ไม้ไผ่ดอก
อ่ะ
โอเคได้เลยมาติ
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
นี่ครับพี่น้อง ไอ้เขาเอิ้นว่า เลนอันนั้น เลนเงียบปลอมแล้วบ่คือว่าซั่นเราเลนหลิวเลยบาดนี้ อุปกรณ์เพิ่นเพียบเด้เสียกัน มาตรฐาน นะครับ
อ่า
<laughs> โอ้ มีสาระว่ะรายการนี่ สาระดีแฮง โอ้สุดยอด ไทบ้านวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นบ้านๆเฮานี่แหละ บ่ได้เลิศหรูหยังดอกพี่น้องเอ้ย อันไอ้เบ็ดตัวนั้นก็ เขาให้มาครับบ่ได้ซื้อมาดอก บ่แม่นคนรวยนะครับ
ยืมของอ้ายเขามาครับ
ยืมของอ้ายเขามา นี่แหละครับใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้เด้อครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้เฮ็ดคลิปก็ เฮ็ดแบบ อยากให้เห็นการใช้ชีวิตนะครับว่า วัยรุ่นบ้านๆเฮานี่ เฮ็ดคลิปนี่มันแบบ ค่อนข้างที่จะลำบากบางที่มันมีลำบากนะครับมันยากง่ายมีต่างกันครับผม ทุนจมพี่น้องเบิ่งเด้อ คือบ่
มาหันมันลงอ่ะเฮาบ่ได้เบิ่งนะ ไปเรียน
อ๋อสมมุติว่ามันลงไปปึ๊บเฮาวัดขึ้นเลยแม่นบ่
แม่
อืม เฮ้ยลงเรื่อยๆว่ะ
ไอ้ซึม มันเป็นป่า
มันเป็นเงาสะท้อนบ่มันก็เลยอัน
เนาะกาหาลายเนี่ย
มันเป็นเงาสะท้อนแล้วมันเฮ็ดให้มันยาวนะเสียแกน
บางหันเขาต่างซองหมดเด้
แม่น
ไม่บอก นั่น ซึม เนาะซึมเนาะ
เออ
นั่นสิเบิดขอได้พี่น้อง ป่าแม่นว่ามันจะซึมเอา
สิเบิดล่ะ
เดี๋ยวมันหลานมันไม่ซึมแนวนี้นะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้นี่มันท้อน
ขึ้นแล้ว <laughs> มันดูดบ่ เว้ยบ่น่าดูดมันเป็นไส้เดือนนี่หว่า มันบ่น่าดูดนะ
แม่นธรรมชาติได้นี่พี่น้อง มันบอกปุ๊บปุ๊บนะ เนี่ยลง
อืม ทุนตัวนี้คือเหรียญนี่ถ่ายมันจมแม่นบ่
ลงขอหนึ่งก็คือเขาตั้งพี่น้องครับตั้งเอาให้ตั้งเลยตั้ง3ตก2บ่ ตั้ง2ตก2ก็ได้ครับ
ตัวนี้มันจมแห้งบ่นี่
ตัวนี้นี่ผมตั้งเป็น2ตก2นะพี่น้อง
แต่ว่ามันตอนนี้มันจมแม่นบ่
แม่น
ปลากำลังหูมเด้นี่
มีน้ำดมน้ำมาจากพี่น้องเลยมันผัดออกไปให้มันถือของ
น้ำก็คือยังบ่ได้ไหลนะ บ่น่าเกี่ยว
เบิดก่อนเนาะ อาการซึมแต่เห็นแต่เข้าเหรียญหลังเขาเนี่ยพี่น้องเลย สายหลัง ก็นี่ใส่เดือนเหรียญธรรมชาติว่ามีอันน่ะมันซึมไหลลง ปลาเอียง
ย่างแม่นบ่ย่างแม่นบ่
ย่าง
ซึมค่อยๆไหลขึ้นล่ะ
สุดท้ายเหมือนได้เจอกัน
ทุนหายเมื่อไหร่เจอกันแล้วอะ มาตรฐานแม่นบ่เสียแกน เจ้านี่ถอดเกือบแล่นว่าแม่นเพิ่นสิมาซะได้เดี๋ยวนี้ นี่ครับเบิ่งอุปกรณ์เรา <laughs> ตัวนี้ก็ยืมเข้ามาครับ ยืมเข้ามา ชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อยู่แบบเรียบๆง่ายๆครับ บ่ได้หรูหราอิหยังมากมายครับผม นี่แหละบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ลมว่อยๆนะครับนั่งอยู่ในฮ่มนี่แหละ โอ้ยสุดยอดป้ายเขียนไว้อย่างนี้ ฮักหลายนาคำ นี่แหละครับฮักหลายนาคำ <laughs> โอ้ยถ่ายวัดบ่ทันพี่น้องมาหั่นนี่ ไปยัง
ไปเก่ง เอาไม่ก็ได้
ปลาเข็ง
ยืดเลี้ยงเก็บปากอยู่
เสียแกนมาเอาใหม่ได้อยู่ว่าซั่น ตัวนี้มันใส่เบ็ดกอเอาดอกนี่ มันบ่ได้เกี่ยวกับเหยื่อได้เลยนี่
หมากดีเลยเนี่ยหมากมาทานได้นี่ข้าวเหรียญกำบอ หมากทอง ดวงละ15 บาท
พูด
นี่ดวง15กับ25
เว้าปานของเจ้าของเนาะยืมเข้ามาก็ได้เนาะ
เนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยวไป สร้างกันเลย
นี่แหละครับริ้ว
ธรรมชาติพี่น้องเลย
ธรรมชาติเงียบปลอมใส่การบ่ได้ก็เลยมาต้องมาเล่นริ้วครับ
นี่เป็นขาพี่น้องมือ บางทีว่าจักคือมันดึงจม
ปิ่งกินกับตำบักทั่วนี่สุดยอด เอาใหม่เด้อบ่หันทายบ่ทันพี่น้อง โอ้ย
เอามันช่วยกินได้วะครับ
น้อยเดียว วัดใส่ยางแรงเลย
ตั้งเหมือนเดิมนี่มาถ้าเด็กช่วงบ่อย
แก้ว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 
เนี่ยเบาเนี่ยนักเอ้าเดี๋ยวสิ นี่บ่ที่มีหลายหลายต่าง แต่ตัวนี้ หมอไว้แต่ก้อนในกันกับตัวเนี้ยกับปีอื่นที่หวังกันอยู่นี่
ไปเอาถังก่อนพี่น้อง มันต้องมีถังต้องมีถังครับ โอ้เมื่อกี้ถ่ายบ่ทัน เพิ่นวัดไว้โพด พอดีคุยธุระ นะครับ ถังใส่ปลา ปลาคอตัวบังหันแล้วพี่น้อง สุดยอด ได้อีกแล้วครับ ได้ปลาเข็ง <laughs> เล่นลิ้วครับเล่นลิ้วมันก็เลยได้ปลาเข็ง
คิดว่าสัตว์มันบ่ค่อยนั่นปานใดเลยมันก็เฮ็ดงานนำแน่มันก็บ่นั่นนำแต่มันก็ซักให้มันก็ซักให้หลายคนอยู่แต่ว่าถ้าไม่เครื่องดีมันก็โอเคอยู่ซั่น เครื่องแบบ คือถือว่าประเดี๋ยวกันทำนี่ก็พอได้อยู่
ไปไกลโพด
เพียงแต่ว่ามันทางกินเหล้าเก่งนำเล็กน้อย กินเหล้าเก่งเลยก็บ่กินคือบ่กิน ยังไง บ่พอพันบ่นั่น
สุดยอดเลยครับนี่ลงไม้แล้วครับ บัดนี้ผมสิตั้งใจไทยให้ท่าน บ่มีหยังนี่บ่แม่นว่านั่งเฝ้าเบ็ดอะมันอันนั้นนี่ผมย่านคลิปมันยาวนะย่านพี่น้องเบื่อครับ เนาะ <laughs> โอเคครับ
เฮ้ยมื้อนี้
ปลาคอกับค้างอยู่ในถังนี่แหละพี่น้อง
ม่วนน้ำเหลืองเกี่ยวเหลืองหล่อ
แต่กีตาร์มาเล่นพร้อม
หมอลำปกติอ้ายบ่มักจังดิเป็นหยังบ่มักหมอลำ
แล้วพี่น้องมาแล้วบัดนี้โอ้ย
สอนนะพี่น้อง
ใส่
คุณจุ๊บมาได้พี่น้อง
เออ โอ้ยเนี่ย นี่เสียแกน
ไปยังไงนี่
ไปยังนี่
มันปลานิ่นเว้ยปากกาตัวนี้
ปากกาปากกา
ธรรมชาติ
อู้แก้ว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  นี่ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วบัดนี้ เมื่อกี้ทายว่าท่านปลาเข็ง
ไอ้ตัว นี่สลิดปลาเค็งปลาคอ
ดังไฟดังไฟย่าง
เป็นโลได้เอานี่
ดังไฟย่างแก้มเรา
สุดยอดเลยนี่
อู้ลงคอเลยพี่น้อง
โอ้ย
ปากกาแก้ได้จริง
เอ้ย
ปาด
กินเลือกแห้งกินเลือกแห้ง เออ
ปลดได้บ่บัดนี้
ตัดสายเลยพี่น้องเลย
ตัดสาย
ลงเล็กปานนี้ โอ้ยหอดข้อมันไม่หยุด
อืม
มาครับ
แก้ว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 
หมากราคาดีอันนี้เนี่ย
นี่แหละครับ
หมากหนึ่ง15 บาทผมนี่หมากทำนี่
โอ้
15 บาทมา
โอ้แพง
หมากเดียว
มากหน่อยๆมากช่วงพร้อม
สองหมาก30
แพงก็รู้เว้ย
รักษาเลย ไอ้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหายไปหาหมากหนึ่งละ
แก้วแก้วแก้วเสียแกน
ขุนหายเว้ย
อุ้ย
ไปหาคนเมียไหม พอดีเผาพอดีจะมุนขึ้นไปบ้านไปเอาตำหมักแดงไอ้ตำหุ้ง
เอาก็ลำหูเอื้อ
ครับผม
พอได้กินเที่ยงพี่น้อง เฮาได้เอ็กตัวแล้วมั้งกัน เปิดโถ่
เดี๋ยวมาแรงไปใส่หนูมาแรง
ไปใส่แห้ว
ไปใส่แห้ว
นี่เสียแกนบอกว่าไปใส่แห้ว
หาหนูมาแรง หาหนูมาพัดเพชรมาขัวเบิ้งจะว่าเลย หนูน่ะ
นี่แหละครับ
อันนี้ตามหูอีหลีเลยว่า
กีตาร์ข้างซ้าครับผม
ฮะ อะไรก็
บ่วงกับแหวนี่คือกันบ่
อันเดียวกัน
ผู้ใดล่ะนี่
แหว
อ๋อสาวตาล สาวตาลครับสาวตาลมาเล่นนำมื้อนี้
สวยค่ะ
เออบ๊ายบายกล่องเนี่ย
ตื่นสวยเลย
ฮะ
คนสวยนี่ตื่นสวยเลย
เออเขาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ
โอ้ยใส่เดียนเบิด
เดี๋ยวไปคุดเงียเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมไปหาบักคอมาให้กินอยู่ห่วย
ปูนอุปกรณ์เพิ่นโอ้เป็นตลับบ่แม่นตลับดินสอเด้พี่น้อง คิดฮอดสมัยแต่กี้
โอ้ย
ตลับดินสอบ่มีมีแต่ยัดไว้ใต้ซ่องเท่านั้นนะ กับยืมหมู่หั่นนะครับ
อันนี้ก็ว่าตำมันกับพันเยอะนี่เบิดนี่
เป็นพันเลยบ่
ทุนจีนนี่อัน100 กว่าบาท
แต่ว่ายืมเข้ามาแม่นบ่
แม่นี่ก็มาครับผม
อ๋อสุดยอดสุดยอด
แม่นี่ครับ
แม่นแม่นนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเป็นตาซีโตนเนี่ย ยืมเบ็ดก็ยืมเขามาตีได้เดียวนี่ หลิวนี่ยืมเขามาครับพร้อมกองพร้อมเนี่ยนี่ครับ ไปสิสนับสนุนกับว่ามาเด้อ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผม นี่ครับบรรยากาศ บ่ลงอีกบ่เนี่ย บ่ลงอีกบ่
เยี่ยมเบิดแล้วครับเดี๋ยวไปขุดใหม่
โอ้เงียเบิด พี่น้องครับ อันนั้นก็บ่เป็นตาได้เสื้อแตก เบ็ดหลิว เบ็ดหลิวก็ได้น้อยเดียว ได้ปลาตัวเดียวที่เอาขึ้นนะครับ บทสรุปสุดท้ายฮู้บ่คือหยัง เดี๋ยวพามาเบิ่ง นะครับ นี่ ปลาก่อนกับเสียแกนเฮาเอา